ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นคราบยางน้ำตาลนะ เหนียวเหนียวนะ แต่ว่าล้างไงก็ล้างไม่ออก เท่าที่ดูแล้วตอนเนี้ย ถามว่าหลุดไหมหลุดเลยแหละ Idea for Life Channel ครับ วันนี้ผมมาทำกิจกรรมข้างนอกนะครับ จะมาพายเรือยางนะ เชื่อว่าทุกคนนะครับ ที่เคยใช้รถมาสักประมาณ สามสี่ ปีขึ้นไปเนี่ย จะเจอปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งที่ต้องเจอแน่ๆนะ ก็คือคราบต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับรถยนต์ของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นคราบยางต่างๆที่เราไม่รู้สาเหตุ หรือว่าจะเป็นคราบยางมะตอย คราบสนิมที่กันชนโครเมียม หรือว่ากระจกโครเมียมก็ดีนะ ส่วนคราบที่ผมว่านั้นน่ะ มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนลงไปดูที่รถกันเลยครับ เนี่ยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเอ่อวิธีการขจัดคราบสนิมนะครับ ที่รถยนต์ของเรานะ รถยนต์เนี่ยเมื่อเราใช้ไปนานๆแล้วมันจะเกิด คราบสนิมหรือว่าคราบหมองแบบนี้ครับ เห็นไหม รถคนอื่นอาจไม่เป็นนะครับ แต่ว่ารถผมเป็นเนี่ยนะคราบสนิมแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถยนต์อยู่แล้วมีปัญหาคราบสนิมเกาะนะที่รถยนต์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ก็คือคราบคราบยางนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นยางอะไรนะ แต่ว่าคราบนี้อยู่ที่รถมานานแล้ว ประมาณ สามสี่ เดือนได้แล้วมันเอาไม่ออกนะเห็นไหมมันเป็นเส้นๆแล้วมันก็ยาว ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นคราบยางน้ำตาลนะ เหนียวๆนะ แต่ว่าล้างไงก็ล้างไม่ออกเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะ การทำความสะอาดพวกคราบยางมะตอย แล้วก็คราบยางที่เราไม่รู้ว่าคราบยางอะไร แบบว่ามันติดรถแล้วมันเอาไม่ออกนะจะต้องทำยังไงสำหรับคราบยางพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำมันสนนะครับ ถูดูนะว่ามันจะได้ผลไหมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับลำดับแรกเดี๋ยวผมขอฉีดทำความสะอาดก่อนนะ ทุกคนเห็นไหม มันจะมีเงาสะท้อนฉากด้านหลังอยู่นะ อันนี้อาจจะดูยากนิดนึง เดี๋ยวเราก็ฉีดทำความสะอาดไปก่อนเนี่ยนะครับ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เป็นคราบยางนะเป็นรอย รอยยาวเลย มันไม่ใช่รอยขูดขีดนะ มันเป็นคราบยางเนี่ยผมเป็นมา สามสี่ เดือนแล้ว วันนี้ผมก็เลยเตรียมตัวนี้มานะครับ เนี่ยนะ น้ำมันสนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองไปพร้อมกันเลยว่า เอ๊ะ มันได้ผลจริงไหมน้ำมันสนเนี่ยแล้วเราก็ลองป้ายลงไปเลยนะ ตอนนี้คราบมันก็เริ่มจางลงแล้วนะครับ หลังจากที่ผม เริ่มถูเริ่มขัดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะ แนวเนี่ยนะเห็นไหม เริ่มหายไปแล้วเห็นไหมครับ เอ่อวันนี้มันมีเงาสะท้อนนะ อาจจะดูยากนิดนึงต้องขออภัยเนี่ยนะ แนวนี้นะ เมื่อสักครู่นี้มันมีแนวนี้อยู่นะ หายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์หลังจากนี้กันนะครับ เนี่ยนะ อันนี้ ทุกคนครับ ตอนนี้คราบยางก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ทั้งบริเวณ เนี่ยนะ บางโคลนด้านหลังเนี่ยนะ บางบางโคลน ขึ้นไปตรงนี้นะ เห็นไหมตอนแรกที่มันเป็น เส้นๆ ตอนนี้ก็จางลงไปเยอะแล้ว อันนี้ผมยังขัดไม่หมดนะครับ สำหรับครั้งแรกที่เราชุบเราก็จุ่มทาลงไปเนี่ย ไอตัวน้ำมันสนมันจะค่อยๆทำปฏิกิริยากับไอตัว ยางนะครับ คราบยาง หลังจากนั้นพอเราถูทิ้งไว้สักประมาณ ห้านาทีนะ เราพอมาขัดอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่ามันจะหลุดง่ายขึ้น แล้วมันก็ พอขัดไปขัดมาแล้วคราบมันก็หลุดไปในที่สุดนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะลง เอ่อแชมพูอีกครั้งหนึ่งนะ ให้น้ำมันสนมัน หมดไปนะ เพื่อความสบายใจ เห็นไหมคราบที่อยู่ตรงที่บังโคลนหายไปแล้วเห็นไหม เดี๋ยวผมจะขอเก็บงานนะ ถู อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคราบหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมกำลังเอาน้ำเปล่าฉีดให้ทั่วเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็ด คราบอาจจะยังไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่ให้เห็นว่าคราบมันหลุดออกไปจริงนะ นะรถสีดำนะครับ มันอาจจะเป็นเงาสะท้อนนะ ดูยากนิดนึง แค่ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะว่า เออ เอาน้ำมันสนถูแล้วคราบยางมันหายไปจริง แค่นี้นะ นี่คือจุดประสงค์ของคลิปนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมคราบตรงบังโคลนเห็นไหมหายไปแล้วนะ ผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบห้านะครับ สิบห้าถึงยี่สิบนาที ครั้งแรกที่เราชุบ แล้วก็ถูลงไปที่ตัวคราบนะ ไอตัวน้ำมันสดมันก็จะทำปฏิกิริยานะ หลังจากนั้น เอ่อยิ่งปล่อยให้นาน ห้านาทีขึ้นไปเนี่ย ตัวคราบมันก็จะเริ่มหลุด แล้วก็ร่อนง่ายขึ้นนะ หลังจากนั้นพอเราถูสักนิดนึงนะมันก็หลุดแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมให้ผ่านแล้วล่ะสำหรับใครที่จะใช้ น้ำมันสนนะครับ ล้างคราบยางต่างๆที่เกาะกับตัวรถเรา โอเคทุกคนหลังจากจุดนี้ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขัด ตรงสนิม ที่มันเกิดตรงโครเมียมนะกันชนท้ายตรงนี้นะครับ เชื่อว่าคนที่ใช้รถมา สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะต้องเจอปัญหา เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขตรงนี้กันต่อครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปซื้ออุปกรณ์นิดนึงนะ พอดีผมลืมซื้ออุปกรณ์มาไม่ครบ เดี๋ยวเรากลับมาขัดตรงนี้กันต่อครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาน้ำส้มสายชูนะครับ ผสมกับผงซักฟอกนะครับ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าสองต่อหนึ่งก็ได้นะครับ เอาที่เห็นว่าเหมาะสมนะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสนะ โดยเราจะใช้น้ำส้มสายชูแทนน้ำไปเลยนะครับ แล้วก็ผสมกับผงซักฟอก ผมถ่ายทำมือเดียวนะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เนี่ยนะ เห็นป่ะ ฟองฟอดเลย นิดเดียวฟองก็ฟอดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำนำร่องไปก่อนนะ สังเกตนะครับ อันนี้คือรอยเดิมนะครับ เนี่ยเป็นคราบสนิมที่กันชน รถคันนี้ใช้มาสี่ปีกว่าแล้ว นะ ถึงแม้ไม่มีรอยจากการชน แต่ก็มีรอยจากธรรมชาตินะครับ คือสนิม ผมเคยเอากระดาษทรายไปขัดแล้วนะครับ มันก็หายนะ แต่ว่าไปกันใหญ่เลย พอสักพักหนึ่งสนิมกลับมามากกว่าเดิมอีก เดี๋ยวผมจะเริ่มถู รอบแรกก่อนนะครับ ตัวน้ำผสมน้ำตัวตัว ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็ เป็นรอยสนิมเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาขัดอีกด้านหนึ่งบ้างนะครับ <coughs> เท่าที่ดูแล้วตอนนี้ ถามว่าหลุดไหมหลุดเลยแหละ แต่ยังไม่หมดนะ ไอ้จุดใหญ่ๆเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ไอ้พวกจุดเล็กๆน้อยๆคราบเหลืองๆเนี่ยมันจะไปก่อนเลยนะ มันจะหายไปก่อนเลย ไอ้จุดที่เหลือท้ายๆเลยก็คือพวกคราบสนิมใหญ่ๆแบบนี้นะ พวกนี้จะเหลือท้ายสุด นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าร้อยคะแนนเนี่ยผมให้แปดสิบนะ แต่ว่า คราบตรงเนี้ย นะ จริงๆมันใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมปล่อยให้คราบสนิมมันเกาะนานเกินไป เวลาเราขัดเสร็จแล้วมันก็เลยทิ้งคราบดำๆเอาไว้ ให้เราเห็นจากรอยสนิมในอดีตนะที่เกิดขึ้น ผมก็ให้ผ่านนะครับ สำหรับคนที่จะทำตามก็ได้เลยนะ คราบสนิมมันจะออก แต่จะต้องเป็นสนิม ที่ไม่เกาะหนาจนเกินไปนะ ถ้าเกาะหนาจนเกินไปแล้วเราไปขัดมันจะทิ้งคราบดำๆไว้เนี่ยนะ แบบนี้แหละ เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับตอนแรกเห็นไหม ตอนแรกเนี่ยมันจะมีคราบสนิมเหลืองๆ ดูจากด้านท้ายเนี่ยจะเห็น เด่นเลยนะ แต่พอขัดแล้วเนี่ย ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็ไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้น สูตร ลดคราบสนิม สำหรับน้ำส้มสายชูแล้วก็ผงซักฟอกผมถือว่าได้ผลนะครับ ใช้ได้ทุกคนสามารถเอาไปลองได้นะครับ
ท้ายคลิปนี้ Idea for Life Channel สนับสนุนให้ทุกคนมีไอเดีย ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียดีๆ ในการนำไปบำรุงรักษารถยนต์ของทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย